แลกแบงค์ชำรุดไว้กับธนาคารเมื่อไหร่จะได้เงินสักที มีช่องทางที่สะดวกในการตรวจสอบสถานะของแบงค์ชำรุดที่เราขอแลกไว้มาแนะนำครับ เรียกได้ว่าได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าติดตามคำร้องธนบัตรชำรุด ผลการค้นก็จะแนะนำให้ไปหน้านี้เลยครับ เป็นหน้าเว็บไซต์ของแบงก์ชาติโดยตรง แล้วเข้าไปเราแค่ใส่เบอร์โทรที่เขียนไว้ในใบคำร้องตรงนี้ แล้วก็กดค้นหาเลย ระบบก็จะขึ้นข้อความแจ้งสถานะ อันนี้ของผมยังไม่พบข้อมูล ซึ่งในคำแนะนำก็บอกไว้ว่า ถ้ายังไม่พบข้อมูล แสดงว่าคำร้องยังมาไม่ถึงแบงก์ชาตินะครับ อาจจะต้องสอบถามไปที่สาขาธนาคารที่ทำเรื่องไว้ หรือรอสักหน่อย แล้วมากดตรวจสอบอีกรอบ ส่วนสถานะอื่นๆที่คำร้องมาถึงแบงก์ชาติแล้ว ก็จะมีรายละเอียดของสถานะดังนี้ครับ 1. โอนเงินเรียบร้อย อันนี้เข้าไปเช็คในสมุดบัญชีได้เลยครับ 2. อยู่ระหว่างดำเนินการ อันนี้คือเจ้าหน้าที่แบงก์ชาติกำลังตรวจสอบอยู่ ก็ใช้เวลาอีกไม่นาน 3. อยู่ระหว่างโอนเงิน อันนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะโอนเงินเข้าบัญชีให้รออีกนิดนึงนะครับ หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของแบงก์ชาติก็ได้เหมือนกันที่ www.bot.or.th ก็ได้เช่นกันครับ จากนั้นเมนูด้านบนให้เลือกบทบาทหน้าที่ธปท.เลื่อนจอลงมาจนถึงหัวข้อธนบัตร แล้วเลื่อนไปจนถึงหัวข้อธนบัตรชำรุด คลิกเลือกได้เลยครับ จากนั้นเลื่อนลงไปตรงที่การติดตามธนบัตรชำรุดด้วยตนเอง คลิกแล้วก็จะแสดงไปหน้าเดียวกันแบบนี้ แค่นี้ก็สามารถตรวจสอบสถานะคำร้องของธนบัตรชำรุดของตนเองได้ด้วยตนเองแล้วนะครับ